บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว ครับ สวัสดีครับอ้าววันนี้เรามาซ่อมพัดลม ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับ เป็นพัดลมตั้งพื้น ยี่ห้ออ้าว นี่ต้องตีลังกาอ่านแล้ว <laughs> นี่ต้องตีลังกาอ่านแล้ว หัวทิ่มหัวต่ำหัวกลับลงพื้น โอ้ย เอาเดี๋ยวช่างทวีปใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะ อ่านหัวกลับก็อ่านได้ นี่ยี่ห้อ Hatari Hatari อ่านหัวกลับก็อ่านได้ช่างทวีป <laughs> เอานี่นี่ไม่ใช่ยี่ห้อไม่ใช่รุ่นนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ยี่ห้อไม่ใช่รุ่นนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นกันซินะว่ารุ่นอะไร รุ่นมันอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวดูรุ่นซิ รุ่นรุ่น Hatari พัดลมตั้งพื้นสิบแปดนิ้ว รุ่น เอช ที เก้าแปดหนึ่งสอง นะ ขนาด สี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร นะ ก็คือ สิบแปด นิ้วนะ สีเทานะ เป็นพัดลมตั้งพื้น อาการ เจ้าของบอกว่าเป็นไรไม่รู้ <laughs> เป็นไรไม่รู้ แล้วพัดลมที่บ้านเพื่อนๆมีอาการอย่างนี้บ้างไหม เป็นไรไม่รู้ <laughs> นะ โอเค เป็นไรไม่รู้ เดี๋ยวเรามาป้อนไฟเข้าไปที่นะ ว่าจะเป็นอาการอย่างที่เจ้าของเขาแจ้งไว้ไหมนะ เป็นไรไม่รู้นะ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะ เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วนะ เปิดสวิตช์อ้าว เปิดสวิตช์แล้ว อ๋อ รุ่นนี้เป็น เป็นแผงวงจรนะ เป็นดิจิตอลนะ เป็นแผงวงจรควบคุมนะ อ่ะเดี๋ยวเราเรามาทดสอบกันเซนะ อันนี้ปุ่มปุ่ม on นะ ปุ่ม on กับปุ่มเร่งความเร็วอยู่ปุ่มเดียวกันนะ เนี่ย on แล้วก็ speed นะ ลองกดเซเอากด เอาไฟเข้านะ ไฟเข้า นะ speed เบอร์หนึ่ง พัดลมเป็นไง ไม่หมุนนะ พัดลมไม่หมุน อ้าวเบอร์สองแท้ เบอร์สองก็ไม่หมุนนะนิ่งเงียบสนิทนะไม่หือไม่อือเลยนิ่งเฉยเลยนะ โอเคเบอร์สามเนี่ย speed เบอร์สามอ้าวเบอร์สามก็ เบอร์สามก็ทำงานนะเบอร์สามก็เปิดนะ อ้าวแต่เบอร์สามหมุนนะ เบอร์สามหมุนเบอร์สามหมุนนะ เบอร์สามหมุน นี่นี่ speed เบอร์สามหมุนเบอร์สามหมุน นะ เบอร์หนึ่งแท้เบอร์หนึ่ง อ้าวเบอร์หนึ่งมีเสียงดังเบอร์หนึ่งมีเสียงดัง เบอร์หนึ่งมีเสียงดังนะแต่ก็หมุนนะแต่หมุนช้า เดี๋ยวลองปิดก่อนเถอะ ปิดนะ นี่อันนี้ปุ่ม off นะปิดนะเดี๋ยวลองเปิดใหม่ได้นะเปิด speed เบอร์หนึ่งก่อนนะ นี่เบอร์สองนะเดี๋ยวมันจะไป reset เบอร์หนึ่งเบอร์สองหมุนนะเอาไปเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งก็หมุนนะเนี่ยเนี่ย แต่หมุนอ่อยๆนะหมุนอ่อยๆหมุนอ่อยๆ เบอร์สอง เบอร์สองก็หมุนนะก็ตกลงหมุนทุก speed แล้วนะ อ้าวแต่มีเสียงดังเนี่ย นะมีเสียงดัง เบอร์สาม เบอร์สามก็มีเสียงดังนะ อ้าวเดี๋ยวปิดก่อนปิดก่อน อืมปิดก่อนปิดก่อนนะ โอเคนะ พัดลมหมุนนะแต่มีเสียงดังนะ โอเคเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันนะ มาดูเซว่ามีอุปกรณ์ตัวใดเสียหายที่จะต้องซ่อมหรือเปลี่ยนบ้าง นะคอยสักครู่แต่เดี๋ยวก่อนนะเพื่อความปลอดภัยนะเดี๋ยวเราก็จะต้อง ปิดสวิตช์ดึงปลั๊กออกก่อนนะอันตรายนะอันตรายอย่าเล่นกับไฟนะ <laughs> ปิดสวิตช์ก่อน ดึงปลั๊กออก เอาละนะดึงปลั๊กออกแล้วโอเคปลอดภัยปลอดภัยนะเอาละนะก่อนอื่นนะเราก็ งัดตัวล็อกนะตัวล็อกกระจังครอบใบพัดลมเนี่ยนะงัดออกมา ง้างออกมานี่ง้างออกมาแล้วนะ นะแล้วเราก็เอามืองัดนะ มืองัดกระจังนะ ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะหมุนตามเข็มนาฬิกานะเวลาเราจะเอาใบออกนะ หมุนหมุนตามเข็มนาฬิกามาทางนี้นะอืมนะ แน่นหน่อยนะแน่นหน่อยออกมาแล้ว ต่อไปเราก็ดึงใบออกมาอืมนะ อืมออกมาแล้วนะต่อไปแหวนล็อกกระจังนะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะ อ้าวออกมาแล้วนะออกมาแล้วต่อไปนะ สกรูยึดฝาครอบด้านหน้านะหาน็อตยึดสี่ตัวนะ ขันออกมา Hatari ตั้งตั้งพื้นนะตัวใหญ่หน่อยนะ อืมออกมาแล้วนะออกมาแล้ว ต่อไป นะ จุกดึงสายนะจุกดึงสายแล้วก็ขันน็อตออกมานะ อืมออกมาแล้วนะออกมาแล้วต่อไป สกรู อืม เอา นี่มันขาดไปเลยนี่นะ มันขาดนะมันขาด โอเคนะต่อไปเหล็กนะเหล็กทวงนะ เหล็กทวงโอเคนะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบแคปกันนะว่ามันเสียมันเสื่อมค่าหรือเปล่านะ อาการหมุนช้านะ อาการหมุนช้ามีเสียงดังนะหมุนช้าเราก็จะมาตรวจสอบแคปกันก่อนนะ ก่อนอื่นเราก็ตัดสายออกก่อนนะ อืมนะ อืม อืมนะเรามาตัดสายนะเพื่อที่จะได้ตรวจสอบ ค่าความจุนะ เดี๋ยวปอกสายหน่อย เอาละ นะ วิธีตรวจสอบนะวิธีตรวจสอบแคปนะ แล้วก็ใช้มิเตอร์นะอันอันนี้เป็นมิเตอร์วัดค่าของแคปนะค่าความจุนะ เราก็ตั้งไปที่สองนะสอง ยู เอฟ นะสอง สองไมโครฟารัดนะ นะแล้วเราก็ใช้ปลายสายมิเตอร์ดำแดงเนี่ยนะ จิ้มไปเลยนะสลับสายได้นะสลับสีได้นะไม่ช็อตนะไม่มีผลนะไม่มีผลนะนี่เราจะอย่างนี้ก็ได้นะ อย่างนี้ก็ได้นะหรือจะ สลับเป็นดำกับแดงแดงกับดำนี่ได้หมดนะนี่นะนะ สลับกันได้หมดเห็นไหมนะโอเคดูแซขึ้นเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง นะ ค่ามันลดค่าความจุมันลดนะ หนึ่งจุดสอง เองนะนะแล้วเรามาดูเถอะมี แคปตัวนี้ค่าความจุเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราก็ตัดนะ ตัด cable tie ออกก่อนนะ โอ้ย ค่าความจุสองไมโครนะเห็นไหมสองไมโครแต่เราวัดได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง นะหายไปจุดแปดนะค่ามันลดนะเนี่ยนะ เดี๋ยวเราก็จะต้องเปลี่ยนนะเปลี่ยนเอาสองไมโครมาใส่นะค่าความจุมันเสื่อมแล้วนะมันก็เป็นสาเหตุทำให้พัดลมหมุนช้าได้เหมือนกันนะต่อไปนะอาการมีเสียงดังนะ แกนมันหลวมนะ เห็นไหม เนี่ย แกนมันหลวมเดี๋ยวเราจะถอดออกมาตรวจสอบกันนะ ต่อไป เดี๋ยวเราก็จะเอา สลักล็อกใบออกนะ วิธีเอาออกแล้วก็ใช้ค้อนเนี่ยนะตอกเลยนะ เนี่ยนะ ใช้ค้อนตอกเลยอีกมือนึงเราก็จับแกนไว้นะจับแกนพัดลมไว้ อืมนะ แต่แล้วก็ใช้ครีมนะใช้ครีมดึงออกมานะ อืมออกมาแล้วออกมาแล้วนะออกมาแล้วต่อไป นะ ก้านสายนะ เดี๋ยวเราจะเอาน็อตก้านสายออกนะ เอาละออกมาแล้วนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะตัด cable tie ที่รัดสายมอเตอร์นี้ออกก่อนนะตัดออกก่อนนะ อืมนะเดี๋ยวเราค่อยรัดใหม่นะ โอเคเดี๋ยวเราก็จะถอดฝาครอบมอเตอร์ออกนะ ถอดฝาครอบมอเตอร์ออกแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจับพัดลมนอนก่อนนะ นอนนอนกับพื้นนะนอนกับพื้นนะ นอนบนโต๊ะมันแคบนะ โต๊ะมันแคบไปนะไม่พอนะเดี๋ยวพัดลมมันร่วงลงมาแล้วอือหือ งานงอกงานงอกนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะนอนกับพื้นดีกว่านะกว้างดีนะกว้างดีนอนกับพื้นจับนอนกับพื้นเลย <laughs> นะคอยสักครู่ เอาละนะ ช่างทวีปก็ได้จับพัดลมนอนลงมาแล้วนะนะก่อนนอนแล้วก็เอากระดาษปูซะหน่อยนะนี่นะกระดาษปูซะหน่อยนะ เอาละนะเดี๋ยวช่างทวีปก็จะใช้ไม้นะมันหนุนไว้นะ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะ เพื่อสะดวกในการซ่อมนะเพื่อสะดวกในการซ่อมนะ แล้วก็เอามานะ โอเคนะ ก่อนอื่นนะ เดี๋ยวเราก็จะถอดน็อตออกสี่ตัวนะนี่นะเห็นไหม นะมีน็อตยึด ฝาครอบมอเตอร์อยู่สี่ตัวนะหนึ่งสองสาม สี่นะแล้วก็ ขันออกมานะ เอาละนะสี่ตัวนะเอาละนะแล้วก็ขันน็อตออกหมดแล้วนะเดี๋ยวเราก็จะยกฝาครอบออกมานะฝาครอบมอเตอร์นะ เอาละออกมาแล้วออกมาแล้ว เราก็ยกแกนออกมานะนี่แกนแกนพัดลมนะ ยกออกมา เอาละออกมาแล้วโอ้แกนไหม้นะ นะแสดงว่าผ้าซับน้ำมันเนี่ยมันแห้งนะไม่มีน้ำมันหล่อลื่นนะเนี่ยมันแห้งเห็นไหม มันแห้งมันก็เลยไหม้นะ มันก็เลยไหม้ นะ ข้างหลังยังพอได้นะข้างหลังยังไม่ไหม้นะข้างหน้าไหม้นะ เดี๋ยวเราก็จะต้องทำความสะอาดหยอดน้ำมันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่นะเดี๋ยวใช้ทินเนอร์นะ ทินเนอร์ล้างทำความสะอาดหน่อยนะนี่นะทินเนอร์ล้างทำความสะอาดหน่อย เอาละนะ ช่างทวีปก็ได้ใช้ทินเนอร์ล้างแกนพัดลมเรียบร้อยแล้วนะนะ เรามาดูกันนะสังเกตเห็นว่านะ แกนก็ยังไม่สึกนะ ยังไม่สึกมากนะ ยังไม่สึกมากนะข้างหลังก็ยังใช้ได้นะ ข้างหน้าก็ยังไม่สึกมากนะเนี่ยนะ ใช้กระดาษทรายขัดก็น่าจะใช้ได้อยู่นะเนี่ยนะไม่ต้องเปลี่ยนนะไม่ต้องเปลี่ยนเพราะยังไม่สึกนะแค่เป็นคราบสกปรกนะ โอเคเดี๋ยวเราจะใช้กระดาษทรายขัดนะกระดาษทรายขัดนะไม่ต้องเปลี่ยนนะไม่ต้องเปลี่ยนแกนนะกระดาษทรายเบอร์หนึ่งพันนะเนี่ยนะ กระดาษทรายต้องละเอียดหน่อยนะกระดาษทรายละเอียดนะหยาบไม่ได้นะ นะใช้กระดาษทรายขัดนะอย่างต่ำเบอร์หนึ่งพันนะ นะกระดาษทรายหยาบเป็นรอยนะเป็นรอย อย่างต่ำเบอร์หนึ่งพันนะกระดาษทรายนะ เนี่ยแล้วขัดไปนะขัดให้สะอาดนะ ช่างทวีปใช้กระดาษทรายเบอร์หนึ่งพันขัดนะใช้ได้นะเบอร์หนึ่งพันก็ใช้ได้นะหรือใครบีพันห้าสองพันก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกันนะใช้ได้เหมือนกัน เบอร์หนึ่งพันขึ้นไปใช้ได้นะใช้ได้ โอเคนะเห็นไหมจะสะอาดจะมองเห็นว่าสะอาดแล้วเห็นไหมนะนี่นี่นี่สะอาดแล้วเห็นไหม นะยังไม่เป็นรอยนะยังไม่เป็นรอย ยังใช้ได้อยู่นะใช้กระดาษทรายขัดนะนี่นะสะอาดแล้วเดี๋ยวดูด้านหลังนี่ด้านหลังเหมือนกันนะ นี่ด้านหลังเหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็ใช้กระดาษทรายขัดนะ ยังไม่เป็นรอยนะยังไม่เป็นรอย นะแล้วขัดไปเรื่อยๆนะขัดไปเรื่อยๆ เอาละนะ สะอาดแล้วนะสะอาดแล้วสะอาดแล้ว นะเช็ดซะหน่อยอืม นะ โอเคนะสะอาดแล้วนะสะอาดแล้ว นะใส่กลับคืนเข้าไปนะแล้วก็ใส่บูท บูทรองแกนนะเนี่ยบูทรองแกนนะใส่คืนเข้าไปนะ อืม นะใส่คืนเข้าไปนะ เอาละ นะ ด้านหลังนะด้านหลัง นะ ใส่เข้าไปแหวนรองแกนนะแหวนรองแกน เอาละนะเรียบร้อยนะแหวนรองแกนใส่เรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อยแล้ว ต่อไป เราก็มาดูนะลูกปืนนะมันไหม้อยู่นะเนี่ยนะนะบูทมันเป็นรอยไหม้อยู่นะอันนี้เป็นฝาหลังนะฝาหลังมอเตอร์นะ เป็นรอยไหม้อยู่เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดนะ โดยใช้สำลีนะ สำลีชุบทินเนอร์นะ เช็ดหรือใครไม่มีสำลีก็ใช้ cotton bud ก็ได้นะนี่นะช่างทวีปใช้ cotton bud นะนะจุ่มทินเนอร์นะนี่แล้วก็ นะแล้วก็ทำความสะอาดรอบๆนะ นะแย่เข้าไป เอาละนะ เอาละนะเราก็ทำความสะอาดแล้วนะทำความสะอาดบูทแล้วนะเดี๋ยวเราก็หยอดน้ำมันนะหยอดน้ำมันนะ น้ำมันหล่อลื่นนะน้ำมันหล่อลื่น หย่อนไปให้ชุ่มโชกเลยนะชุ่มแล้วก็โชกนะชุ่มโชกนะ เอาละนะ หยอดน้ำมันแล้วนะหยอดน้ำมันแล้ว ต่อไปนะอันนี้อีกอันหนึ่งนะ อันนี้เราก็ทำความสะอาดเหมือนกันนะทำความสะอาดเหมือนกันนะ ใช้คัตตันบัตเนี่ยนะจุ่มทินเนอร์ นะแล้วก็ทำความสะอาดแย่เข้าไปนะ อืมนะดำปิดปีดำปิดปีนะ นะทำความสะอาดบูทนะทำความสะอาดบูทมันไหม้อยู่นะมันไหม้อยู่ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ดำปิดปีนะ เอาละ นะใช้สำลีสะอาดเช็ดอีกทีหนึ่งนี่เช็ดอีกทีหนึ่ง โอเคนะโอเคทำความสะอาดเรียบร้อยนะแล้วก็หยอดน้ำมันนะ หยอดน้ำมันเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะหยอดไป หยอดให้ชุ่มโชกเลยนะชุ่มแล้วก็โชกชุ่มโชก เอาละนะ เรียบร้อยเรียบร้อยนะต่อไป เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าที่เดิมเลยนะนะแล้วก็ ใส่แกนพัดลมเข้าไปนะใส่แกนพัดลมเข้าไป อืม ต่อไปนะใส่ฝาครอบมอเตอร์ด้านหลังนะใส่ไป อืม อ่า โอเคนะ เดี๋ยวเราก็จะขันน็อตสี่ตัวนะ ยังไม่ต้องขันแน่นนะ ยังไม่ต้องขันแน่นเอาละนะแล้วก็มาใส่ตรงข้ามนะ ขันน็อตทะแยงมุมกันนะ ขันน็อตทะแยงมุมกันนะ เอาละแล้วก็มาข้างนี้ เอาละนะ ดูซิลื่นไหมอ่าไหลลื่นนะหมุนลื่นนะ พอหมุนลื่นแล้วก็ขันให้แน่นเข้าไปนะ อืม เอาละนะขันให้แน่นนะ เอาละ ดูซิหมุนเป็นไงโอเคลื่นนะ หมุนลื่นดีนะหมุนลื่นดี ต่อไป นี่นะเดี๋ยวเราจะใส่สลักล็อกใบนะ แล้วก็แหย่เข้าไปในรูนี่นะแล้วก็ ค่อยๆต่อลงไปนะ เอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะโอเคนะเดี๋ยวเราจับพัดลมตั้งนะ นอนมานานแล้วนะนอนมานานแล้วให้มันลุกซะบ้างนะให้มันลุกซะบ้างจับตั้งเลยนะเดี๋ยวจับตั้งก่อนนะจับตั้งก่อน ต่อไป เดี๋ยวเราจะใส่แคปนะ แคปตัวใหม่เบิกมาแล้ว ตัวเก่ามันเสื่อมค่านะ นี่นะ มันเสื่อมค่าใช้ไม่ได้แล้วนะ ใช้ไม่ได้ ช่างทวีปก็เบิกมาใหม่แล้วนะ สองไมโครฟารัดเท่าของเดิมนะ วิธีใส่ นะ แล้วก็เอาเหล็กทวงใส่ไปก่อนนะ นี่เหล็กทวงนะ เหล็กทวงใส่ไป นะ แคปวางนะ แล้วก็สกรูยึดนี่ เห็นไหมสกรูยึด อืม นะ เอาละนะ ต่อสายแคป ต่อสายแคปนะ เดี๋ยวเราก็ปอกสายไฟก่อนนะ ปอกสายแคปนี่ก่อนนะ ปอกสายก่อน เอาละนะ เรียบร้อยนะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะ ก่อนต่อนะ เราก็ใส่ท่อหดซะหน่อยนะ นะ ใส่ท่อหดไปนะ ใส่ท่อหดไป เอาละนะ เราก็ต่อเข้าไป วิธีต่อนะ จะสายไหนก็ได้นะ สลับกันได้นะ ไม่ช็อตนะ เนี่ยนะ จะต่อสายไหนก็ได้นะ ไม่มีปัญหานะ ไม่มีปัญหา นะ แล้วก็ใช้หัวแรงนะ บัดกีนะ น้ำจะได้แน่นนะ จะได้แน่น เอาละ นะ ต่อไปนะ อีกข้างหนึ่งนะ นะ แล้วก็บัดกีเข้าไปนะ บัดกีเข้าไป มันจะได้แน่นนะ เอาละ เรียบร้อยนะ เรียบร้อย แล้วก็ดึง ดึงท่อหดเข้ามาปิดซะ อืม นะ อันนี้ก็ดึงเข้ามา ใช้ความร้อนไฟแช็กลนนะ อืม นะ หดแล้ว อีกข้างหนึ่ง เอาละนะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะ ต่อไป นะ เก็บสายหน่อยนะ ใช้เคเบิลไทรัดนะ จะได้เป็นระเบียบนะ เอาละนะ อันนี้ยาวโดเดนะ ยาวโดเดไม่สวย ตัดออกไป ตัดเลยโชะเลยนะ โชะ อืม นะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะ ต่อไปนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นะ ก้านสายนะ ใส่ไปเลยนะ อืม นะ น็อตยึดสั้นก้านสาย อืมเอาแล้วนะเรียบร้อยนะน็อตยึดกั้นสายนะเรียบร้อย ต่อไป นะ ฝาครอบนะฝาครอบใส่เข้าไป น็อตนะน็อต เอาละนะ เรียบร้อยเรียบร้อยต่อไป ฝาครอบพลาสติกด้านหน้า นะน็อตสี่ตัวนะ อืม เอาละนะขันน็อตเรียบร้อยต่อไปจุกดึงสาย เอาละเรียบร้อยนะ เรียบร้อยจุกต่อไป กระจังหลังนะ กระจังครอบพัดลมด้านหลังใส่ไป แหวนล็อกกระจังนะ เอาละนะ ต่อไปใบนะ จุกล็อกใบนะจุกล็อกใบ เอาละเรียบร้อยต่อไปฝา ฝาครอบกระจังนะ ใส่ไป นะอันนี้ล็อกนะที่ล็อกกระจังนะกดลงไปอึ๊บเอาละ เรียบร้อยเรียบร้อยนะ เรียบร้อยโอเคนะต่อไปนะเดี๋ยวเราจะทดสอบป้อนไฟเข้าไปสินะว่าจะใช้ได้ไหมนะโอเคนะเสียบปลั๊กก่อนนะเสียบปลั๊กเอาเปิดสวิตช์เอาเปิดสวิตช์แล้วนะเปิดสวิตช์แล้วมากดเด้ ทำงานไหมนะเอากด ออน อ้าวทำงานแล้วนะพัดลมหมุนแล้วหมุนแล้ว หมุนแล้วนะ หมุนแล้วหมุนแล้วนะ อ่านี่ speed เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งเดี๋ยวดูเบอร์สองเทเบอร์สอง อ้าวเบอร์สองเบอร์สองก็แรงขึ้นมาอีกหน่อยอุ้ยลมแรงดีจังเลยนะพัดลมตัวนี้เนาะ โอ้ยเบอร์สามที่เบอร์สาม เบอร์สามนะเบอร์สามอ้าวเบอร์สามโอ้โห โอ้ยลมแรงดีจังเลยดูสินี่สั่นไปหมดเลยนะ โอเคนะ พัดลมก็กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งแล้วสรุปว่า อาการไม่รู้เป็นอะไร ตกลงรู้แล้วยังครับเนี่ยฮะ รู้แล้วยังว่าอาการเป็นอะไร โอเคนะ ขอบคุณมากครับ ครับอ่าก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม อ้อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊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 งให้ด้วยนะครับ